สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยพาทุกคนตื่นเช้ามาค่ะ มาเดินตลาดท่าน้ำนนท์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะต่อแถวซื้อร้านไหนกันบ้างไปเลยค่ะ
วันนี้ก็คือบรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่พระตื่นละ แล้วก็มีแม่ค้าเยอะแยะเลย
อ่า
นี่นะครับผมอ่ะก็จะเป็นโซนผัก
อ่าโซนผักที่อยู่ลานหน้าตลาดเลย
โซนผัก ใช่แล้วก็ของกินพวกปานาโกะพวกอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มีพวกผลไม้ด้วยนะครับแถวนี้โซนนี้ยังจัดร้านกันไม่เสร็จ
นี่ มี อ่า
เพราะวันนี้เราตื่นแต่เช้ามาเลย
ใช่ เช้ามาก
ใช่ คุณนุ้ยจะกินอ่ากาแฟไหม
กาแฟปังโกะอะ
กาแฟปางโกคุณอ้อเหรอ
คุณอ้อกาแฟ
อันนี้ก็คือจะเป็นตลาดด้านใน
อ่า
ด้านใน
ใช่ ด้านในก็มีของกิน
นี่
ข้างหน้านี่มีปลาแห้งปลามาแล้ว
ใช่ อืมก็มีของพวกปลาสลิดของแห้งของอะไรอย่างนี้โซนเนี้ยนะ
ใช่อ่า
ย่านนี้
ค่ะ
นี่
อืมร้อยหก
ราคาก็โอ้ยตื่นแต่เช้ากันเลยนะ
ครึ่งโล ใช่
ตื่นแต่อ่า มา เยอะเลยคุณนุ้ย
วันนี้เราจะเอาฝั่งขวาก่อนใช่ไหมคุณ
อืม
ฝั่งขวาก่อนไหม
อืมน้ำท่วมไหมคุณแม่ น้ำน้ำท่วมเหรอท่วมเหรอจิไม่ท่วม
ท่วม
อ๋อ โอเค คุณแม่พูด คุณแม่พูดตกใจเลย
อ่า
อ่าด้านในด้านนี้ก็จะเป็นของกิน เขากำลังจัดอยู่คุณนุ้ยฝั่งนี้ยังไม่เสร็จเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะเรามาเช้ามาก
ค่ะ อืม
คือของกินของอะไรแบบเนี้ยขนมขนมแบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ยคุณนุ้ยแบบเนี้ยคือกำลังจัดร้านอยู่กำลังอันนั้นอยู่ คุณนุ้ยไปนู้นไปทางนู้นดีกว่าปะผมเดินไม่ถูกเลย เพราะเห็นพ่อค้าก็เรามุดเข้ามาอ่าโซนของสดกันดีกว่า
ค่ะ
เช้าเช้าคนก็ยังไม่มากัน
อ่า
เราตื่นแต่เช้ากัน ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ากำลังจัดของกันอยู่
ใช่ อืม
สองฝั่ง
มีทุก
ฝากฝั่ง
มีทุกอย่างค่ะ
ใช่
หมูเห็ดเป็ดไก่ แล้วก็ของโชห่วย แล้วก็ของพวกเครื่องก๋วยเตี๋ยวอะ
อ่า ใช่ ตอนนี้เราเราเราไอ้นี่อยู่นะเอาเรากำลังถามอยู่ว่าน้ำท่วมปะแถวนี้
อ่า
เอาอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่
เอาอยู่
ค่ะ เอาอยู่ เอาอยู่
เก่งมากเลยนะ
ใช่
อ่า
แต่เขาประกาศเป็นไอ้นี่แล้วนะ อุทกภัยนะ แต่เอาอยู่ใช่
จริงเหรอแต่เอาอยู่ใช่ไหม
ไซส์ใหญ่น่าดูเลยค่ะที่นี่
ครับผมขอบคุณ
อ่า
ใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูดิเลือกได้
ครับว่า
ค่ะ
นะคะ
ได้ได้ได้
ค่ะ
ราคาเลือกได้นะคะจัมโบ้เลยแชร์บุ้ยด้วย
เหรอ
ค่ะ
อืมวันนี้ป้าลมณ์ดีใช่ไหม
เพิ่งขายวันนี้วันแรกเลยหยุดมาตั้งเดือนจริงหยุดบ่อยนะพักนี้
จริงเหรอ น้ำท่วมมาที่นี่ น้ำท่วมไหม
แล้วคิดว่าน้ำจะ
ท่วมเลย
น้ำจะมาถึงไหมคะเนี่ย
อย่าให้ถึงเลยแต่
อ่า
ดีมาก
ถึงแล้วเนี่ยหมดเลยเนี่ย
นี่
ค่ะ
เหลือนะเพราะข้างบนสูงมากเลยนะมึงอ่ะ
ถ้าถ้ามา เหรอ
ค่ะใช่
มันน้ำใหญ่
อืม
โลเท่าไหร่คะเนี่ย
ไปรอคิดไปแค่สามห้ากระดาษ
อื
อื
นะคะ
ม
ม
เลือกได้เลยค่ะ
อืม
อ่าจ้ะ
แม่ดูเลย
มาใหม่ ๆ ตัวใหญ่ ๆ เลยนะ
ใช่ไซส์
เข้ามา
ถ้า
จัมโบ้
ขายวันนี้เองค่ะ
ถ้า
จริงเหรอป้าหายไปไหนมา
อ่า
หยุดมันมันน้ำมันท่วมกันแล้วไปอยุธยาไปปะไข่มาไปบ้านเมา
อ้าวป้าอยู่อยุธยาเหรอ
อยู่ปะไข่ค่ะ
อ๋อ
ผักไข่
ก็เป็นบรรยากาศแบบเช้าๆอยู่นะพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูร้านปลา วันนี้คุณนุ้ยเดี๋ยวเขาจะซื้อปลาหน่อย
อยากกินปลานิลทอด
อ่า
ราดพริก
ใช่ คือเราเราไม่ได้เจาะให้ดูนะ เราดูคร่าวๆเราจะบอกนะ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อค้าเราไม่อยากเข้าไปตอนนี้
อ่า
เรากำลังจัดร้านกันอยู่
อ่า ใช่
อืม ก็มีคนนี่จัดร้าน
อืม
เดี๋ยวก็รอคน
โอ้
นี่
ไซส์เดียวไซส์เดียวกับเมื่อกี้เลยอะ
ใช่ วันนี้เรามาเราไม่ได้ชนคนเลยนะดีดีเลย
อ่า โอ
สวัสดีครับเจ๊อืม
้
อืม
นี่ปลา
สดทุกอย่าง
น้ำดอกไม้ตาเดียว กระพงกระเก๋า
ใช่ นี่พี่น้อง
ปลาทับทิม
สดสดๆเลย
อืม นี่แล่แล้วก็มีนะคุณ
นี่ ใช่
อืม
มาได้นะ น้ำไม่ท่วมนะ ที่นี่
อ่า ไมซี
ใช่ มาได้มาได้
โอ้โห นี่คุณปู
โอ้ยปูตัวเท่ากำปั้นผมอะ
ตัวใหญ่มาก เนี่ยตัวตัวเต็มมืออะเนี่ย
ตัวเท่ากำปั้น เออเต็มมือคุณนุ้ยอะ
เนี่ยเต็มมือเลย
คุณนุ้ยตัวใหญ่นะ คุณนุ้ยเกือบสองร้อยเมตรนะ ความสูง
อืม
คุณนุ้ยตัวสูงนะ
อ่า
ใหญ่ สูงใหญ่แล้วอ้วนด้วย อ่า
อย่าบูลลี่กันเซ
ไม่ลองลองคิดดูอะว่ามือมือขนาดเนี้ย
อ่า อ่า
ปูจะขนาดไหน
อ่า
อ่า
นี่เจอแหละร้านปลา
เจอแล้วเจอแล้วแต่ปลาปลาคุณนุ้ยโอ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้ใช่โหอย่างอ้าปากอยู่เลยนะ
โอ้ย ใช่
นี่ตัวใหญ่ๆ
ยังพงาบพงาบเลย
แต่ใหญ่เกินกระทะจะรับไม่ไหวอ่ะ
เหรอ อืม นี่นี่นี่คุณนุ้ย
สดๆ เป็นๆ เลยคุณ
ใช่
จัมโบ้นี่เท่าไหร่คะโลแปดสิบแล้วเนี่ย
แปดสิบและเนี้ยเท่าไหร่หกสิบอันนั้นห้า
หกสิบอ๋อ
ราคาเริ่มเริ่มคุณนุ้ยเอาสักตัวใช่ไหมเอาไหมจะได้สั่งเขาไว้
ต้องเอา
หรือเอา
เอาไม่ใหญ่มากอะเอาสองตัว
เอาแบบที่ทำแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาสองตัวได้ไหมฮะ สั่งไว้ก่อน อ่าสองตัวทำให้ป่ะครับทำอ่าทอดเกล็ดควักไส้ป่ะ
นี่ จะเอาไปทอด
เอาไปทอดใช่ไหม
เอาเหงือกออกไปเลย เอาหัว หัวเอาไว้ไหมคุณ
หัวหัวไม่เอาหัวไม่เอาตัดด้วยตัดด้วย
หัว
ตัดด้วย ตัดคีบไปเลยอ่า
อ่า ตัดคีบไปเลย ควักไส้เอาหัวออก
เดี๋ยวผมมาเอาเดี๋ยวผมมาเอาอืม
โหปลาโฉมงามนี่ตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่คุณนุ้ย
นี่ปลาปลาแมงปอไปเป็นโอ้โหเนี่ยปลาแมงแมงปอไปปอเนี่ยตัวใหญ่
อืม อืม
ปลาสลิดเขาก็มีคุณ
ใช่ใช่
เออปลากุเลาปลากระบอก
อ่า
ปลาเก๋าเล็ก
คุณนุ้ยเขาจะกินปลานะวันนี้นะ
อ่า
นี่ตัวใหญ่ๆเลยคุณนุ้ยนี่ปลานี่น้ำดอกไม้ เยอะเลย
กระพงขาวก็ตัวใหญ่นะ
อ่าแต่เมื่อกี้ร้านนั้นเมื่อกี้น่ากินนะ
ใช่
ร้านอะไรนะฮะไอ้ต้นรสหมูใช่ไหมโดยคุณนุ้ยเดินเข้าไปนุ้ยเดินเข้าไป ผมจะดูปลา
อ๋อนี่เขามีปลาน้ำจืดด้วยปลาช่อน
อืม
นี่ปลาน้ำดอกไม้
อืม
ทำไมเขาแยกอย่างนี้ปลาคุณ อันเนี้ยเขาเอาไปทำขนมจีนน้ำยา
อืม ใช่เอ่อนี่มันดูเรามาเช้าจริง ๆนะเนี่ย เรามาเช้าจริงๆนะดูฟ้ายังไม่มายังไม่สว่างเลย
อ่า อืม
คนยังไม่มาเลย เออจ้ะคุณนุ้ย
ร้านที่เราซื้อปลานี่ขายดีแต่เช้าเลยนะ
ใช่
อ่า
เดี๋ยวเราเดินทีละฝั่งนะคุณนุ้ยเดี๋ยวเราฝั่งนู้นอ่า เราขอขากลับ
อ่า
อ่า อันนี้ไม่ใช่น้ำนะ
อ่า
เนี่ย
ไม่ อันนี้คือน้ำแฉะตลาดสดเฉยๆ
อ่า ไม่ใช่น้ำท่วมนะ
อ่า
นี่เยอะเลย เดี๋ยวเราฝั่งนู้นน่าถ่ายมากเลย
ค่ะ
นี่สองข้างทางก็เป็นนี่ของทะเลคุณนุ้ย
อืม
ของทะเลสดๆเลย
อ่า ร้อย ร้อยยี่สิบร้อยหนึ่ง
อืม อ่าไป
เก้าห้า
อืม อันนี้สองฝั่งนี้ก็มีนะ
สองตัวเจ็ดสิบเหรอคะ สองตัวเจ็ดสิบทำแล้วด้วยคุณ
อ๋อ อ๋อใช่เมื่อกี้คุณไปซื้อปลายังมันยังดิ้นอยู่เลยคุณนุ้ย คุณไปซื้อยังดิ้นอยู่เลยนะ
ปลาทูโลละร้อยอู้
เออ คุณคุณนุ้ยบาท ซื้อของแต่เช้า ปลายังดิ้นอยู่เลย เออ
นี่
นี่อ๋อ วันนี้ได้เห็นหน้ากันแล้ว
อันนี้แชบวยอ่า
เออทุกทีเห็นมาหันหลังอยู่อย่างเงี้ย <laughs> วันนี้แต่เช้าใช่ไหม
อืม
ถ้าสายๆยุ่งเลย เนาะ
อุ้ยอันนี้ถูกมากเลยนะ หอยลายโลเจ็ดสิบบาทอะตัวใหญ่นะ
ใช่ใช่
ยังเป็นอยู่เลยแลบลิ้นอยู่นะ
เออคุณด้วยไปผัดเผ็ดปะ
ฮะ
ผัดหอยลายปะ
คุณจะเอาใช่ไหม
เอาดิมาเอาครึ่งโลอะครึ่งโลเท่าไหร่
ครึ่งโลถึงนึงเองนะ
ครึ่งโลพอแล้ว เรากินไม่กี่คนเอง เอาไปกินพรุ่งนี้
เหรออ่ะให้น้องตักดูครึ่งโล
โอ้ยนี่ก็เยอะ พอแล้ว
นี่เหรอครึ่งโล เออ เยอะแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฝากไว้ก่อน เยอะแล้ว รัดถุงดีๆนะ อย่าให้หกนะจ๊ะ
ฝากไว้ก่อน โอเค
คุณนุ้ยได้ของกินแล้ว เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆ
อ่า
ไปเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
เช้าๆนี่แบบ ไม่ยุ่งยากนะคุณนุ้ยนะ
โห นี่
นี่
กุ้ง มีทุกมี
สากุ้งสดๆ เป็นๆนี่
มีทุกชนิด
อืม
ปลาทูจาระเม็ดดำ
อุ้ยนี่จานละร้อย
อืม โหจานละร้อยน่าสนใจนะ
นี่จานละร้อย อืม
ตัวไม่ถึงสิบบาทเลยอะ
เออเนี่ยนี่จานละร้อยอืม
นี่นี่ก็ร้อยหนึ่งนี่ปลาน้ำดอกไม้
ใช่
อ่าร้อยทุกตะกร้า
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่เขาบอกร้อยทุกตะกร้าโหน่ากินมากอะคุณ
ของลดราคา อืมโอ้ยปลาเขาสดๆเลยนะ
ใช่แล้วตัวใหญ่ด้วย
เอ อ
นี่
แม่ค้าก็สด สดด้วยสวยด้วย อ่า นี่ของทะเล กุ้งหมึก นี่เยอะแยะเลยร้านเจ๊แก
อืม
นี่
อ่ะ ใครตามหาปูแกะปูก้อนที่นี่ที่ตลาดเมืองนนท์มีนะเข้ามาซ้ายมือ
อ่ะนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ใช่ ถุงเท่าไหร่ครับคุณแม่ เดี๋ยวถามราคาให้
โลเท่าไหร่คะ
โลสองพันพันห้าอ๋อ ราคายืนพื้นนะ
อ๋อ
ประมาณนี้ อ่า อ่า นี่นะที่นี่มีนะ คนถามนะ
อ่า ถ้าปูก้อนอะ 2,000 แล้วก็ลงมาไซซ์เล็กหน่อยก็ 1,800
ที่นี่มี ใช่ ใช่ อ่ะ
1,500 200
ใช่ มาซื้อกันเอาเองนะ
อา
เออเราไปซื้อให้นะ
แบ่งขายไหมคะ? อ๋อ
โอเค ขอบคุณครับคุณแม่
นี่ นี่ ดูหน้าดูหน้าแม่ค้าคนสวยไว้
เออเออ อ่าถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
อืม มา
ร้านเจ๊พายายดำนะ
อา
อ่ามา
มาถามหานะ
มาดูเอา
ค่ะ
ดูให้ละ อืม เอะฝั่งนี้ก็มีนะ เต็มเลยเนี่ย
นี่ ปลากระเบนย่างแล้ว
เออเออโอ้
พร้อมผัดเผ็ด
ใช่ ปลาสดๆเลยนะคุณนุ้ย
โอ้โฮ
ปลาสดๆเลยเนี่ย
ปลาทะเล ทั้งน้ำดอกไม้ ปลากะพงขาว
ใช่
ปลาโอ
มีหลากหลายเลยดีดิ
ปลา ปลาเก๋า อา
เออ
ปลาน้ำจืดก็มีนะคุณ
สำหรับสายปลา อ่าเออ
อา ปลานิลปลาจะ เอ๊ย ปลาทับทิม
นี่แม่ค้ากำลังแบบนี่นี่เขาจัดร้านกันเช้าๆเลย
ปลาไหนปลาไนนี่ โอ้ จ้ะ
นี่แล้วปลาสดๆเลย เขาเพิ่งไปตกมาป่ะ
อา ใช่ นี่หมึก นี่หมึกอาเจนค่ะ
อ่าใช่เพิ่งจับมาเห็นป่ะเออ
อา อืม โอ้ ร้านนี้มีกุ้งทะเลนะ
สดๆเลย
กุ้งแชบ๊วยอะ
ใช่ เยอะเลยหลากหลาย
ดูน่ากิน หมึกกระดองก็มีหมึกทำอะไร
อ่า ยังไม่ได้ติดราคา เพราะว่ายังเช้าอยู่เขาเพิ่งจัดร้านยังอ่าเพิ่งจัดร้านเสร็จนี่นี่นี่หอยคุณด้วย
อา ยังจัดร้านไม่เสร็จ อืม
หอยเป็นๆเลยสดๆเลย นี่
ใช่ อ้อ
อืม
ปูก็มี
ปูก็มีนะแม่ค้ามาถามหาปูแล้วดื้อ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 เราไม่ได้เดินเข้าไปในนะเพราะข้างในยังจัดไม่เสร็จเลย
อา อา ไม่แน่ ลองเดินไปก่อน
หืมยังจัดไม่เสร็จข้างใน
อู้ นู่น
โอ้มีเยอะเลยตรงนู้นเอาเอาแค่นี้พอดีกว่า
ใช่
เราไม่เดินดีกว่า
แต่ทางนี้เราไม่เคยเดินไปเลยนะคุณ
เคยไปแล้วตรงไหน
เหรอ ทางนู้นน่ะซ้ายมือ
อ่ะอันนี้นี่นี่ทางนี้ยังไม่เคยเลย นี่ ทางนู้นน่ะเคยเดินไปแล้ว
นี่ อ๋อ ท้ายตลาดมีปลาแห้งนะ ปลาเค็มนะ
นี่
ปลาแดดเดียวนี่
อืมตากขายเลยดิตากพัดลมเลย
เขากำลัง อ่า
สวยๆเลย
หมักเสร็จตักขายเลย
ใช่ ไปดูด้านในระวังรถนะคุณนุ้ยระวังรถระวังรถ อืม ด้านในก็จะเป็นโซนผัก อะไรแบบเนี้ยเนี่ย ของกินก็มีเล็กๆน้อยๆนี่ ด้านในนะ
อืม อืม
อ่ะไปแล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะมีปลา มีหมู มีไก่อ่ะ
อา
เออ ด้านในอ่ะอ่า เราเคยเดินเข้าไปแล้วคุณดูที่โซนผัก
เหรอ?
เป็นโซนผักอีกโซนหนึ่ง
อืม
ใช่ แล้วก็เป็นของอ่าอาหารอีสานอาหารป่าไง
อืม นี่
นี่
<coughs> ปลาสวาย
ใช่
ปลาดุก ปลาช่อน
ใช่คุณแม่ตื่นแต่เช้าเลยเหรอตีหนึ่งเลย มานั่งรอลูกค้าอยู่เนี่ยนะ
โอ้โฮ เก่งนะเนี่ย แข็งแรงนะเนี่ยคุณ
เก่งมาก ขายไงคุณแม่โลเท่าไหร่แปดสิบบาท
80 อันนี้เนื้อล้วนนะ
เหรอ เราเอาไปทำอะไรกินไหม
อืม ค่ะ คุณต้องผัดเผ็ดหรือผัดฉ่าหรืออะไรไง
เหรอ คุณแม่เอาให้ครึ่งโลได้ไหมได้อ่ะครึ่งโล เพราะเราจะออกไปแล้วเดี๋ยวเราถือไปเลย คุณรู้อย่าลืมปลาสองล้าน
ไม่แล้วคุณต้องเตรียมเครื่องไหมซื้อ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันจะไปทอดก่อน ครึ่งโลพอนะคุณแม่นะ
ค่ะ
ไม่ต้องแถมนะ เยอะจัด <laughs> เพราะที่บ้านมีผมกินคนเดียวเดียวแหละ
ไหม
ไข่ไม่เอาค่ะ
ใครไม่เอาคุณแม่ อ่า
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะแม่
เจ็ดสิบสามเองค่ะ
โอ้แค่สามสิบเจ็ดเองอะคุณ
คุณนั้นแปดสิบค่ะ
โอ้โห
อ่า
แค่สิบแปดเองอะอ่ะ
อ๋อ นี่มือโปรใช่ไหมมือโปรประจำร้าน อ่าหลายอย่างเลยวันนี้
อ่ะนี่
สาปลา
คุณเจี๊ยบได้ปลาดุก คุณเจี๊ยบจะไปทำเสาร์อาทิตย์
ใช่ วันนี้จะซื้อของแบบไม่เจาะถุงนะ ผมจะมีอะไรจะบอกเอ่อคุณนุ้ยลองบอกพ่อพ่อแม่ดิฟ้องดิซื้อกุ้งไหม
อ่ะ ตลาดที่แล้วเราซื้อกุ้งไปใช่ไหมคะปรากฏว่าเขาใส่น้ำแข็งไปให้
อ่า
และไอปีกุ้งอ่ะ มันตำถุง
อ่า
น้ำอ่ะละลายเต็มหลังรถหมดเลย จนลงไปถึงข้างล่าง คือทั้งพรมทั้งกระบะท้ายข้างในรถ
อ่า
อบอวลไปด้วยกลิ่นของน้ำกุ้งเน่า
กว่าจะหาย
กว่าจะหายนี่คือต้องรื้อรถอย่างแรงไปซักพรมไปอะไร
ทำหลายอย่าง
คือสารพัดเลยนะ
เข็ดเลย
จำไว้นะคะ ใครไปตลาดอยากได้ของทะเล ติดกล่องโฟมหรือลังกระติกน้ำแข็งอะไรก็ได้อย่า
ใช่ อย่าให้หกถ้าหกนี่จบเลย
ใช่ แต่เรามีวิธีแก้เคล็ดลับ
เครียด เออ
น้ำส้มสายชูกับหลังจากล้างทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะกลิ่นยังติดอยู่
เออ
ใช้น้ำส้มสายชู เอาใส่ถ้วยวางไว้ในรถ แล้วก็ถ่านถ่านหุงข้าวอะค่ะถ่านดำๆอะไปวางกระจายเพื่อให้มันดูดซับกลิ่นด้วยแล้ว
อ่า หาอะไรลองด้วยนะถ่านอ่ะ
อ่า
อย่าซื้อวางนั่นทั้งนั้น
อ่า หาอะไรรองถ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวผงถ่านมันจะร่วงใส่พื้นรถ
อ่า อ่าอ่าไป
นะ หายเลยค่ะ
หายหาย ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
อ่า
อืม
นี่
คุณคุณนุ้ยเขาไอ้นี่การันตีเอง
ค่ะ
เพราะว่าผมทำเอง คุณนุ้ยไม่ได้ทำ
ค่ะ นี่โห
อ่านี่ปลาสดๆเลยที่นี่
ใช่
โอ้ปลานิลตัวเล็กนะอืม
ปลานิลตัวเล็กก็ไปแผ่ผีเสื้อปลาสลิด
ปลาสลิดปลาสลิด ใช่ จะทำไซส์ๆเดียวกันกับปลาไอ้นั่นน่ะ
อืม
คุณนุ้ยปลาสลิดไง
อืม
นี่
คือโซนข้างหลังตลาดเนี่ย จะเป็นขายส่ง
อืม
ขายเพื่อแบบเขาไปทำกับข้าวขายต่อ
ใช่ใช่ส่วนมากจะขายส่ง
อ่า
ขายส่งมารับไปซื้อไปขายได้ที่นี่สวัสดีครับคุณแม่
ใช่ ถ้า นี่ไก่
อืม
เดี๋ยว
ใช่
ค่ะ
มาแต่เช้าคุณแม่
นี่
เรามาดูมาดูหน่อยว่าน้ำท่วมไหมไม่ท่วมใช่ไหม
กังวลไหมคะ
กังวลไหมนิดนิดเนี่ยฮะแต่สู้นะเออ
นิดนิด แต่เขาเอาอยู่นะ
เออ
ไม่ไม่ใช่ไม่กล้าสั่งของมาเยอะ เพราะอะไรรู้ไหม
เหรอ
กลัวคน กลัวคนไม่มา
เพราะ ไม่ใช่ เพราะว่าทำไมรู้ป่ะก่อนนั้นน่ะ มีคนช่วยเยอะ แต่
ค่ะ
อ่าอ่า
คนช่วยตายหมด
อ๋อเหลือแต่
อ๋อ
ไม่เอา
ช่วงโควิดปะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่โควิด เขาเสียไปก่อนไง
อ๋อ
อืม ตลาดปลาเหมือนกัน
ใช่อย่างที่เราเคยถ่ายให้ดู อ่า
อืม
แล้วก็
นี่พริกจ้ะ
อันนี้ ส่วนโซนพริกโซนอะไรโซนเนื้อ
มีทุกชนิดเลย
อ่า คุณนุ้ยโซนนี้ ไป
เนื้อ
อืม
คือฝั่งนี้มีรวมทั้งหมดเล่ยของสด
ใช ใช่อันนี้เขาก็นั่งเตรียมแล้ว
หมู หมูเห็ดเป็ดไก่
อืม เตรียมแล้ว
ปลา น้ำจืด
นี่เตรียมโอ้โห
อืมหอย
ของทะเลสดๆเลยที่นี่
อืมนี่ปลาเนื้ออ่อนนะคุณ
โอ้โหปลาคังปลาคังปลาคัง
ปลากดคัง
เอออันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนจัดลงสวยๆเลย
อ่า
อ่า
ถ้าถ้าไม่อยากไปไกลตลาดนี้มีปลาเนื้ออ่อนปลากดคัง
น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วม เรามาดูให้ดูว่าน้ำไม่ท่วมนะที่นี่นะมีที่เดียวนะ
อ่า ใช่ค่ะ
มาได้ท่าน้ำนนท์
อ่า
สาวๆสวยๆเยอะ แล้วก็หนุ่มๆหล่อๆนักกล้ามเยอะมาก
อ่า <laughs> อืม
อ่า
อืมกุ้งสวยๆเลยนะคุณอืม
ใช่กุ้งสวยๆ
อืม
อืม
นี่เขากำลังเลือกไซส์
อ่าฮะ อืมสดเลยนะเช้าๆนะ
อ่า
พี่น้องนี่มาเลือกกันได้เลยนี่
ค่ะ
ถ้ามาเช้านะ
อ่า
มาเลือกเองเลยแต่ถ้าสายๆห้ามเลือกแล้ว
ใช่ค่ะ มาก่อนได้ก่อน
ใช่ คนเยอะ คนเยอะเลือกมันได้นะ
อ่า คนมุง
คนมุงคนมุงเลือกไม่ได้
อืม
โหร้าน
โหสดสดน่ากินมากเลยอะ
โหดู เรียงสวยมาก
อืม
ดูแบบนี้สวยมากเลย
ใช่
ร้านเขายาวไปถึงนู้นเลยนะ
ค่ะ
อืม ดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
อืม อันนี้คัดทำอะไรครับ คัดทำอะไรครับเนี่ย
คะ
ส่ง
ส่งร้านอาหารพวกนั้นเขาไปทำงานแต่งงานบวชอะไรของเขาเนี่ยอ่ะ
อ๋อคัดอ๋อ
อ๋
วันนี้งานแต่งเขา
อ๋อ อ๋อ
อ
สั่งก็
รับถอด ถอดหัวด้วย
ปอกให้ปอกให้เขา
อ่า
อืม
เขาไปถึงก็คือลงหม้อได้เลย
อ่า
อืม
เออ
เนี่ยเดี๋ยววันหลังเรา
เอาความสะดวก
เนี่ย พอเจ๊พูดเรารู้แล้ว
เออ
วันหลังเราซื้อซื้อแบบนี้ ซื้อแบบถอดแล้ว
ใช่
ก็ไม่คือถ้าซื้อปุ๊บจะให้ปอกเราปอกให้เลย
ใช่
อืมอืม
ปอกไม่ได้คิดค่าค่าปอกเออ
อืม ค่ะ
อืมนี่
ก็ปอกให้ธรรมดาปกติเนี่ยนะไม่ได้คิดค่าปอกหรอก
อืม
ร้านเจ๊แขม
ใช่สดสดมาก
เจ๊แขมเมืองนนท์
จ้ะ
สดมากอ่าร้านคุณแม่
ห้ามมันไม่ได้ว่าเรื่องเหม็นนะ
ใช่ อืมอันนี้เราคุยกันเรื่องรถนะพี่น้อง
ค่ะ
ไอ้เรื่องรถ เพราะว่าของคุณนุ้ยเขาทำทำหกไว้
นี่ อ่า
นิดเดียวเองนะ
น้ำดอกไม้
นิดเดียวแต่เหม็นแบบอื้อหือ
น้ำดอกไม้เก้าสิบ อ่า ตาเดียวร้อยห้าสิบ
ใช่
อ่า ขอบคุณค่ะ
อ๋อลืมใช่ไหม
ใช่น้องจ้องอยู่
อ๋อน้องขอบคุณมากครับ นี่ลืมจริงๆใช่
อันนี้อันนี้กุเลาไหม กุเลา
เพราะบางทีเราไป
เจ็ดสิบ
บางทีเราไปทุกตลาดบางทีก็ลืมนะลืมของนะบางทีกลับบ้านเลยไม่เอา
อืม อืม นี่ก็มือปอกเหมือนกัน
ใช่มือโปรมือโปร
โอ้อย่างไว
มือโปรมือปอก อันนี้ปลาอะไรครับปลาจีนปลาจีนหัวโตป่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเล็กใช่ไหมไซส์เล็กสามสิบบาท
อ่า
อืม
โลหกสิบ ครึ่งโลสามสิบ
อืม อืมนี่นี่ไป
อืม
ไปนี่
อืม
โอ้แม่ค้าร้านนี้สวย
อ่า
นี่กล่องละห้าสิบบาท
อืมกล่องละหกสิบ
ห้าสิบบาทหกสิบบาท
ปลาทูหกสิบ ปลานิลห้าสิบ
อ่า อื ม
อืมกุ้งก็มีเยอะแยะเลย
ใช่ เออเช้าเช้าเลย ลูกค้าเริ่มมาแล้วละ
ใช่
เริ่มเช้าแล้ว เรามาตั้งแต่เที่ยงคืนอะ
สวัสดีค่ะ
อะ
อืม
อืมนี่นี่สดสด
นี่ โลละแปดสิบตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่มาก สายทับทิมนะ
ใช่
มีสายทับทิมนะ ตัวใหญ่นะ
ค่ะนี่
นี่ไปไปคุณนุ้ย
หอยลายหกห้าปูปู
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าด้วยไปหาของกินอีก เอ้ยคุณนุ้ยปลาร้านอีกร้านไหน
ข้างหน้า ข้างหน้า
อ่าซอยจุซอยจุซอยจุ
ซอยจุซอยจุ
เออไป
คุณ
ตอนนี้หมดแล้ว
คุณเจี๊ยบจะซอยจุไหมอะ
ซอยจุไม่ไหวแล้ว ตอนนี้
นี่นี่ร้านนี้ อะ มา
อ่าอะไปขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ คุณนุ้ยซ้อนถุงดีๆนะเดี๋ยว อ่า ไอ้นี่อีก เขาเรียกว่าอะไรหกอีกนะฮะ
อ่า
วันนี้เราซื้อแบบว่าของแบบที่เขาทำสำเร็จให้เลยนะ
อ่า
เพราะว่ากลัวเข็ดแล้ว
ค่ะ
เข็ด เหนื่อย
อืม
นี่ โอ้โห
ห้องมาเยอะเลย
ได้
คือเขาขายส่งไงอะคุณ
ใช่ เนี่ยรถไปเมื่อเช้าเยอะอยู่เลย
อืม
เนี่ยเมื่อเช้ายังเยอะอยู่เลย มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไปแล้ว
ค่ะ ก็ส่งตามร้านอาหารมั่งทำโต๊ะจีนแล้วแต่
ใช่ ใช่ นี่ทำปลา
ร้านข้าวแกง
อืมทำปลาแต่เช้าเลย
โอ้
โอ้ย นี่ทั้งหมดเลยเหรอทำทำทั้งหมดเลยเหรอพี่ทำทั้งหมดเลยเหรอโอ้เหรอโอ้โหทำแบบนี้ทุกวันพี่เหรอโอ้โห
ตัวใหญ่
ขายดีจัดแล้วเนี่ย
อึ้งเลยอึ้งเลย
คือร้านอาหารใช่ไหมฮะ ร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านอาหารปลาเผาไงไงคุณ
อ๋อ ที่เขาจะไม่ถนัดปลาทับทิม
ใช่ เพราะเราเคยกินแล้วรู้สึกว่าท้องมันมัน
ทำ ท้องมัน
อ่า
มันหยุดไม่อยู่
มันย่อง
มันหยุดไม่อยู่ใช่ไหม
มันย่องหรือมันยกล่อง
อ่า ใช่
อืมผัก
อ่า
อืมโอ้โห ร้านไก่ร้านนี้รุมกันเลยอะ
อืมนี่เราให้ดูมุมกว้างแล้วกันนะ
อ่า นี่ ผักสวยๆ
บรรยากาศ
ผักสวยๆ ก็มี
เราพาเดินมาอีกฝั่งแล้วคุณนุ้ย
อ่า ข้ามฝั่งมา
ใช่อีกฝั่งแล้วนะ ฝั่งนู้นเป็นของของสดนะอันนี้ก็คือจะเป็นของพวกขายของชำหรือของแห้งของอะไรแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
อืมยังจัดร้านกันไม่เสร็จเลย
อืม
อืม เดี๋ยวพาคุณนุ้ยหาอะไรกินหน่อย คุณนุ้ยเรากินอะไรกันไหม
ไม่เมื่อกี้เราจะไปเจ้าดังอะ อยู่ตรงไหนไม่
อะไรเจ้าดัง อะไรเจ้าดัง
อ่า ต้มเลือดหมู
ใช่เหรอคุณนุ้ยมาจากไหนอะคุณนุ้ยรู้ได้ไงว่าเจ้าดัง
อ่า เขาดังในตลาดเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
คุณนุ้ยจะไปทำอะไรไปกินเหรอ
ซื้อกลับบ้านได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้ก่อนนะ เอาให้จบ
อ่า
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไปไอ้นี่กัน ของของกินเยอะแยะเลยนะคุณนุ้ย
นี่โอ้สะเดาน่ากิน โอ้โฮ
อะอ๋อ
อืมข้างในก็จะเป็นกับ
คุณนุ้ยซื้อไอ้นี่หน่อย วันนั้นเราซื้อเนี่ยอร่อย ร้านเนี้ย
อ่าเรา
ซื้อไก่ หมูใช่ไหมหมูใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่คุณจะเอาหมูไหน
นี่แหละนี่แหละ
จำไม่ได้วันนั้นซื้อหมูไหนอะเป็นไม้หรือเป็นห่ออย่างนี้
เป็นห่อหรือมั้งหรือเป็นไม้นะวันนั้นจำไม่ได้เอาเถอะลองดูเอออันนี้อะไรนะครับเฮีย
โอ้หมูสับจ้า
ขายยังไงครับ
สิบคู่ห้าสิบบาทพี่
อืมอืมอืมได้ได้ได้
อ่า อันนี้ห้าสิบ
อือฮึ
แล้วก็ข้าวเหนียวเอาเท่าไหร่สี่ห่อ
อืม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
หยิบเลยคุณนุ้ยหยิบเลย
ชอบอันอย่างเท่าไหร่
คุณนุ้ยหยิบเลย หยิบมาทั้งกระติกเลยคุณนุ้ย
อ๋อ อันนี้ห่อเท่าไหร่คะ
ห่อละสิบบาทครับ
อ่า
หรอ
สามห่อก็พอนุ้ยเออสามห่อก็พอยึถุงใหญ่ถุงใหญ่อยู่
อ๋อนี่ถุงใส่เขาเดี๋ยวนะ
อ่า เราได้อาหารเช้าแล้ว
แล้วก็ หยิบไม่ไหว
ไหวไหมเดี๋ยวผมหยิบให้ถ้างั้นน่ะร้อน
อืมอืมอืม
เดี๋ยวก่อน เอากระดาษรองก่อน
แป๊บเดียวนะจ๊ะ
เขาบอกว่าร้อนมาก อ่า
ได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ร้อยแปดสิบ
แล้วเอานี้ไปห่อหนึ่ง
ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบห้า
อืม อืม
หนึ่งเก้าห้า
อืม
นี่ค่ะ
อืม
อาหารประจำวันตอนเช้า
เร่งด่วน
ค่ะ เร่งด่วน
แต่เราไม่เคยด่วนไปไหนเลย
อ่า
แต่ก็คือกินอยู่
ใช่ทางด่วนเราก็ไม่ขึ้น
ตลอด ได้
เดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านหนึ่ง
อ่า จะมีไม่มีเราก็กินแบบเนี้ย
อ่าค่ะ
ใช่ไหม อืม
นี่
ของกินเยอะแยะเลย
อันนี้นี่ขนมเป็นกล่องๆเลยนะ
ใช่เช้าเช้านะ
ขายส่ง
คนเยอะแต่คือว่าเรามาเช้ามาก
อ่า
ตอนเนี้ยเราไม่อยากจะเบียดกับคนไงเราเคยมาสายแล้ว
ค่ะ
เราเบียดกับคนเยอะแยะเลย
ค่ะ เราก็เลยมาเช้าดีกว่า
ใช่
โอ้นี่ชมพู่เพชรสวยๆเลยนะเนี่ย
ใช่ ไป
องุ่นพวง
คุณนี่ไป เดินไปที่รถใช่ไหม
ค่ะ
อืมโซนผลไม้แล้ว
ตัง อะ
หรือไม่ต้องซื้อแล้วซื้อแค่นี้
กล้วย ได้
เนาะเพราะไม่เกียจเดินกลับมาแล้ว
อ่า
นี่โซนผลไม้เพิ่งจัดของเลย
ค่ะ ข้างหน้าตลาดเลยจะเป็นนี่
นี่
ลูกชุบจ้า
ใช่ของกินเยอะแยะเลยคุณด้วยเราได้ของกินแล้วเราไม่สนแล้ว
ค่ะ
ใช่โอ้ยข้างในนี้สบายเลย
อ่า มีหลังคาเดินสบาย
อืมใช่อุ้ยดูไก่คุณด้วยดูเป็ดดูเป็ดโอ้โหเป็ดสวยๆเลย
โหน่ากินมาก คุณเจี๊ยบชอบอะแม่เราก็ชอบนะ
อ่า ใช่ คุณนุ้ยไม่ต้องถามแล้ว
หมอ
ตัวสี่ร้อยรอ
อ่า สี่ร้อยยี่สิบ
อาสี่ยี่สิบอ่า
อืม
ต่างกันยังไงพี่ไซส์เหรอไซส์
ใช้นิดนึง
อ๋อไซส์นิดหนึ่งใช่ไหม
อ่า อุ้ยเขารับคนละครึ่งด้วยนะร้านนี้
เหรออ๋อเนี่ย
อืม ถ้าเป็ดพะโล้สามร้อยแปดสิบนี่ไก่ต้มตัวสองร้อยสามสิบ
อืม ใช่ ของกินน่ากินทั้งนั้นเลย ด้านในอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะ ด้านในนะ
อ่า
อืม
อันนี้คือสำเร็จรูป
ใช
ที่อ่ยู่ด้านหน้าตลาด
ใช่ โอ้ยสวยๆกันเลยอ๋อไป
ขนุน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ให้นุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามนุ้ยไว้นะคะ ว่านุ้ยจะพาไปเที่ยวตลาดไหนอีก วันนี้ได้ของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่หาไม่ได้สัญลักษณ์เมืองนนท์คือสามล้อและสามล้อถีบ
ใช่นี่
ใครมาก็ไม่ควรพลาด น้ำไม่ท่วมท่วมไม่ถึงนะคะมาได้เลยค่ะ
ใช่ ท่วมก็ยกล้อเลย พร้อมยกล้อกับสามล้อแหมสามล้อคนบุรี
อ่าค่ะ อ่า ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เออ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะไป